กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยหนึ่ง วันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบ คลิปที่ หนึ่ง บทที่ หนึ่งถึงสิบสาม ครับ สาธุ บัดนี้วันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบ ที่ข้าพเจ้านายเทพกิจพัฒนาอิ่มขอถวายเสียงสวดมนต์สาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุ สัคโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเม ตรุวนะคหเนเคหวัตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเมยคะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนัง สาธโม สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา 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 บทที่สอง บูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สี่ นมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาหติ บทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสานทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิหิติบทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสัง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคสเพวภูตาสุมาสุมนาภวันตุ อะโทปิสกัจ จะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกะโรธามานุสิยาปชายะทิวาจรโตจะ จะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขทะ อัปปมะตายังกิจิวิตัง อิทะวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอัตถิ ตถาคเตนะ อิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอะมะตังปณีตังทะชะ ชะคังสะ ทะ ยะทัชชะคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจวะ สัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเสโท ยาม พุทธเสโทประ วันนะยีสุจิงสมาธิมานตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชโต วิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจัตตาริเอตาปิ ยุคานิโหติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะ สุขตัสสะสาวเกสาวกาเอเต เอเตสุทินนานิ มหัพพลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปติปัตตาอะมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุชฌมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะทิน ยะถินทะขีโล ปะทวิงสิโต สิยาจตุภิ วาเตภิอะสัมปะกัมปิโยตทูปมังสัปปุริสัง วทามิโยอริยสัจจานิ อเวจปัสสติอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหนติภุสัมปมัตตานะเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหาวสทัสสนะสัมปทายะตะยัสสะธัมมาชหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลพตัง วาปิ ยะทะติกิจจิ จตูหะปาเยหิ จะวิปปมุตโต ชะจาภิฐานานิ อะภัพโพกาตุงอิทัมปิ สังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิจจาปิโสกัมมังกโรโหติ ปาปะกังกายเยนะวาจายุทะ ยุทะเจตสาวาอภัพโพโสตสะปฏิชะ ทายะอภัพพตา ทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิ สังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปะคุมเพยธาภุสิตะเค คิมหานะมาเสปะทะมัสมิงคิมเหตทูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหะโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายะติเกภวสมิง เตขีนะพีชาอวิรุณ หิชันทานิพันติทีรายธายัมปันทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเค ตถาคตังเทวมนุสสะ เทวมนุสสะปูชิตังพุทธัง นัมัสสะนัมัสสามะสุวัตถิโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธัมมังนัมสสามะสุวัตถิโหตุยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสะเทวมนุสสะปูชิตังสังฆังนัมสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานะติยะปริต สัพพโรคะวิน วินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจะตุวังภวังสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวะวันมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง <coughs> บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสัทธิงภิกขุสหัสเสนะตตระโคภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกิจจิ กิจจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตะอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวทามิ โสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวทามิ คานังอทิตังคันธาทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตาระสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวทามิ กายโยอาทิตโต โพธพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวทามิ มโนอาทิโตธัมมาอาทิโต ธัมมาอาทิตา มโนวิญญาณังอธิตัง มโนสัมผัสโสอธิโต ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอธิตัง โฟโลก โฟ ตัมปิอธิตัง เกนะอธิตัง อาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิ อาทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติ รูเปสุปินิพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพินทติ จักขุสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวา ตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติ สัทเทสุปินิพินทติ โสตวิญญาเนปินิพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ คานะสมิงปินิพินทติ คันเทสุปินิพินทติ คานะวิญญาเนปินิพินทติ คานะสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ ชิวหายะปินิพินทติ ระเสสุปินิพินทติ ชิวหาวิญญาณา ชิวหาวิญญาเนปินิพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ กายัสมิงปินิพพินทติ โพธัพเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติ กายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ มนัสส มนัสมิงปินิพพินทติ ธัมเมสุปินิพพินทติ มโนวิญญาเนปินิพพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุจติ วิมุตตสมิงวิมุตตมีติ ญาณังโหติขีนาชาติ วุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียัง นาปรัง อิทัตตายาติ ปชานาติหิติ อิธัมมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิง ภยมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะอะสะ อะสะวะอะสะเวหิจิตตานิวิมุตจึงสูติ บทที่สิบสาม อนันตรักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา ภาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนนะมิ อิสิปตเนมิขทาเยตตระโคภควาปัจจวัคคิเย ภิกขุอมันเตเหสิรูปังภิกขเวอนัตตา รูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทัง รูปังอาพาทายสังวัตเตยะ ละเพทะจรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาโหสีติยัสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตา ตัสมารูปังอาพาทายสังวัตตินะจะลภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนยิทังเวทนาอาพาทายสังวัตเตยะละเพทะจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาโหสีหิติ ยสมาจะโคภิกขเว เวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอาพาทายสังวัตติ นะจะลภติเทว เท <coughs> เวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิหิติ สัญญานตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนยิทังสัญญาพาทายสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญาจะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิหิติยัสสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนตาตัสมาสัญญาอาพาทายสังวัตตินะจะลภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิหิติสังขาราอนตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตา อภวิสังสุนะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวเตยุงละเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอาเหน อาเหสุนติยัสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตันตินะจะลภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนิยทัง นะยิทังวิญญาณังอาพาทายสังวเตยะละเพทะจะวิญญาเนเอเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยัสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายสังวัตตินาจะลภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ขอโทษครับ <coughs> ตังกิงไมยะถะภิกขเวรูปังอนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงไม่ไมยถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงไม่ ไมยถะ ภิกขเวสัญญาอนิจจา สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปรินามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะ มัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงไมยถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงไมยถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวะวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโส เมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปัง อตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทังวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอลิกาวา โอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทูเรสันติเกเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโก รูปสมิงปินิพินทติเวทนายะปินิพินทติสัญญายะปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติ วิญญาณสมิงปินิพินทตินิพพินทังวิรัชปะวิระวิรัชติ วิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตติ วิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยะพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทธัตตายาติปชานาติหิติอิทัมโวจะภควาอัตตมะ นาปัญจวัคคียาภิกขุภ ภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงภยมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอะอาสเวอาสเวหิจิตตานิวิมุตจึงสู้ติ <coughs> จบคลิปที่หนึ่งครับ